สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอการทดลองเรื่องทฤษฎีเทวินิน วัตถุประสงค์ การทดลอง 1. เพื่อศึกษาและทดลองทฤษฎีเทวินิน สามารถหาค่าแรงดันเทวินิน และความต้านทานเทวินินได้จากหลายวิธี ขั้นตอนที่ 1 จากวงจรในรูปที่ 3 วัดค่าความต้านทานของ R1 R2 และ R3 R4 และ R5 โดยใช้มัลติมิเตอร์ แล้วบันทึกค่าลงในตาราง
ค่าที่ได้ R1 เท่ากับ 1,000 โอห์ม R2 เท่ากับ 10,000 โอห์ม R3 เท่ากับ 10,000 โอห์ม R4 เท่ากับ 10,000 โอห์ม R5 เท่ากับ 2,000 โอห์ม
1.2 ต่อวงจรดังรูปที่ 3 1.3 วัดแรงดันที่ปลายขั้ว A AB หรือแรงดันเปิดวงจร และวัดกระแสลัดวงจร โดยนำมัลติมิเตอร์ต่ออนุกรมกับขั้ว A และ B และคำนวณหาค่า R เทวินิน แล้วบันทึกค่าลงในตารางที่ 2
ค่าที่ได้ V open เท่ากับ 6 โวลต์ I short เท่ากับ 1.125 V Thevenin เท่ากับ V open ค่าที่ได้ 6 โวลต์ R Thevenin เท่ากับ V open ส่วน I short ค่าที่ได้ 5,333.333 โอห์ม
1.4 ต่อตัวต้านทานที่ปรับค่าได้ ขนาด 10 กิโลโอห์มที่ขั้ว A และ B ดังรูป ปรับค่า R จนกระทั่งแรงดัน VAB มีค่าครึ่งหนึ่งของ V open แล้ววัดค่า R ที่ปรับค่า แล้วบันทึกลงในตาราง
ค่าที่ได้ RP เท่ากับ 5,335 โอห์ม R Thevenin เท่ากับ RP ค่าที่ได้ 5,335 โอห์ม
1.5 ต่อตัวต้านทาน R เท่ากับ 10 กิโลโอห์มที่รู้ค่าแน่นอนเข้ากับขั้ว A และ B ดังรูป วัดค่า VAB แล้วคำนวณหาค่า R Thevenin จากนั้นบันทึกลงในตาราง
ค่าที่ได้ VAB เท่ากับ 3.913 โวลต์ R เทเวนินจะหาได้จาก R เทเวนินเท่ากับ V open ลบ VAB ส่วน VAB คูณ R ค่าที่ได้ 5,333.504 1.7 สรุปค่าความต้านทานเทเวนิน และวิธีการหาค่าความต้านทานเทเวนิน วิธีที่ 1 วัดค่า V open และ I short สูตรที่ใช้ R เทเวนินเท่ากับ V open ส่วน I short ค่าที่ได้ 5,333.333 โอห์ม วิธีที่ 2 ใช้ความต้านทานปรับค่าได้ต่อที่ปลายขั้ว A และ B ปรับค่าความต้านทานจนแรงดัน VAB เท่ากับ 1/2 V open ค่าความต้านทานที่ปรับจนได้แรงดันเท่ากับค่านี้คือ RP สูตรที่ใช้ R เทเวนินเท่ากับ RP ค่าที่ได้ 5,335 วิธีที่ 3 ใช้ความต้านทาน R เท่ากับ 10,000 โอห์ม ต่อระหว่างขั้ว A และ B และวัดค่า VAB และคำนวณหา R เทเวนิน สูตรที่ใช้ R เทเวนินเท่ากับ V เทเวนินลบ VAB ส่วน VAB คูณ R ค่าที่ได้ 5,333.504 โอห์ม
1.8 เขียนวงจรที่เป็นวงจรเสมือนเทเวนินของวงจรรูปที่ 3 ดังรูปเลยครับ
วิเคราะห์ผลการทดลอง จากการทดลอง วิธีหาค่า R เทเวนินโดยใช้ตัวต้านทานที่ปรับค่าได้ กับวิธีหาค่า R เทเวนินโดยใช้ตัวต้านทานที่รู้ค่าแน่นอน ว่าค่า R เทเวนินที่ได้มีความใกล้เคียงกัน สรุปผลการทดลอง สรุปได้ว่าสามารถหาค่า R เทเวนินได้หลายวิธีขึ้นอยู่กับโจทย์ จะกำหนดวิธีหาหรือค่าที่เราทราบ ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ